เรื่องการสิครองชีวิตการดำเนินชีวิตว่าบางทีมันมีปัญหามา เฮียนเฮาตาย เฮาเฮียนเฮาผู้ใดตายจักคนหนึ่งนี่ มันสิคิดฮอดวัดโลดตั่วมันมีแนวนำพาแนวดึงไป เฮาเฮ็ดให้เฮาเข้าใจบ่แม่นว่าไปฮู้หลายสังคมพุทธเดี๋ยวนี้มันฮู้หลายฮู้หลายแล้วบ่เฮ็ดบ่ถูกหน้าที่เจ้าของ เฮ็ดเลยกลายเป็นกอไผ่กอเดียว ทะเลาะกัน ทะเลาะกันหาเงินใส่กระเป๋าไผกระเป๋ามันเดี๋ยวนี้ มันเลยเป็นเรื่องยากเอาเรื่องประเด็นที่คนสนใจกันนี่ล่ะสิเอาเว้าเรื่องยากๆเรื่องพระบ่ต้องจับเงินเรื่องนั้นเรื่องนี้มาเป็นพระซะก่อนจังเว้า มาเป็นซะก่อน
เรื่องเพิ่นเทศบาลนี่ว่า
บ่แม่นว่าฮู้เบิดลวงไปเบิดเดี๋ยวนี้ควมหน้าที่กันหมด ผู้ลูกก็อยากเป็นพ่ออยู่นี่ เอาอีหลีแล้วเนี่ยบ่ถูกหน้าที่กันเดี๋ยวนี้เถียงกันเอาประเด็นเรื่องนั้นเรื่องนี้
ลูกก็อยากเป็นแม่อยู่
พวก
อย่าง
เรื่องเครื่องรางของขลังเรื่องอันนั้นอันนี้ มันมักไผมักมันอย่าไปหาจี้ใส่กันปานนั้น
พระเจ้าก็มักพระเจ้า
หาแต่เรื่องทะเลาะกัน ในครอบครัวเฮาก็คือกันนั่นน่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆพอเว้าพอจากัน ตอนมันเป็นเรื่องตอนมันบ่ทันเป็นบ้าอยู่คือยังเมื่อวานนี่โยมก็โทรมาถามนั่นน่ะลูกก็ยากนำเรื่อง ติดยาเรื่องนั้นเรื่องนี้มีคดีขอคดีความเพิ่มเข้ามาอีก หนักใจอุกอังสังขยาสิแก้ผ้าย่างแล้ววะ
เป็นมันรู้ตนเนาะ
แต่มาแล้วว่าใจเย็นๆว่าซั่นน่ะเดี๋ยวมันก็ค่อยแก้ได้ดอกก็คืออย่างเฮามีครอบครัวนั่นล่ะเฮาก็บ่รู้จักว่าการมีครอบครัวนี่
นี่ก็ได้
เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนั่นนะ เฮาวางแผนไว้บ่ก่อนเฮาสิมีครอบครัวบ่แม่นว่ามีแต่อยากเอากันซื่อๆเด้แม่นบ่ พ้อปัญหาแล้วค่อยแก้กันทีหลังแม่นบ่หนู
เรื่องบาดนี้มิแต่สิแก้ปัญหาผู้เฒ่าเจ้าของแล้วบาด
ฮะ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นแต่จั่งซั้นนี่เฮาบ่มีความรู้ก่อน
แต่อยู่ผู้เดียว
เฮาก็มาค่อยแก้ทีละประเด็นบางทีก็ เรียนรู้เอาเองบางทีก็สอบถามผู้นั้นผู้นี้แหน่ ก็พยายามใช้ปัญญาของเจ้าของนั่นน่ะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปไปมาๆแล้วเฮาก็เลยบ่ได้นั่นกันสังคมเนี่ยเพิ่นว่าคนทั้งหลายสิพากันสร้างกินทานสิเฮืองหุงนั่น เขตหมู่สังกะเจ้าศีลสิเศร้าเสื่อมสูญ แต่ก็ยังคงเพศเพียงผ้าผ่อนเหลืองๆนั่น ส่วนสิกขาวินัยสิขาดไปเรื่องเรื่อย ทุกมื้อมันสิเป็นเด้ มันสิห่างออกไปห่างออกไปพระกะบ่เว้าหยังก็ย่องเอาแต่โยมให้โยมท่านนี่ล่ะ มันไง แม่นบ่
เนี่ย
<laughs> เอามาสร้างวัดบาดนี้สร้างวัดสร้างว่าสร้างขึ้นหลายๆวันสร้างหลายๆแล้วบ่มีผู้อยู่เห็นบ่วันนี้คือกันน่ะนี่
ก็แม่นความเพิ่น
สร้างขึ้นมาหลายๆวันผู้ปัดผู้กวาดบาดนี้วัดเลยกลายเป็นห้างมดแดงห้างบาดนี้ อยู่ผู้เดียวพอได้เหี่ยวใส่วัด <laughs> อยู่สองรูปพอได้ปลงอาบัติคือเพิ่นบอกไว้มันบ่ได้เพี้ยนนี่อันนี่
บ่ผิดจ้า
มันไปไปมาๆหรอมันหาผู้ที่มาบวชแต่สามเณรเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วเด้ เพราะว่ากฎหมายบังคับไว้15 ปีเด็กน้อยยังสิกลับมาบวชได้มันก็เลยยากกันผู้สืบนอต่อแนวมันก็ยาก ผู้บ่เคยเป็นบวชสามเณรซะก่อนนั่นบ่เคยอยากบวชเป็นพระดอก คันบวชได้ก็โอ้ยซ้ำบ่บวชนั่นล่ะถามมื้อสึกแล้ว <laughs> บวชเดี๋ยวนี้อยากสึกมื้อแลงก็ยังบอกอยู่ <laughs> ก็เฮาเห็นนี่ตัวงาน คือยังจูงศพจูงหยังสิล่ะจูงให้มันเป็นพิธีได้เอาไปเอามาก็เลยบ่ได้เป็นเรื่องของศาสนาเลยกลายเป็นพิธี พิธีก็เลยว่ามัน เบ้าหล่อหลอมแห่งการ
บวชเป็นเณร
นำพาก็มีศาสนามีศาสนาพิธีศาสนาบุคคลศาสนาสถานสี่อย่างนี่มันเป็นเบ้าหล่อหลอมเนาะ เฮ็ดให้จิตใจมนุษย์เฮา
หมอคุ้งที่เก็บไว้ตอนกลางคืน
ไปได้ เอาก็โมทนาบุญนำมื้อละเล็กมื้อละน้อยฟังเฮาจังปรึกษากันนอกรอบเอา น้ำกวนน้ำรับพรเป็นภาษาบาลีก่อนนะเดี๋ยวยังคุยกัน